สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดถึงชาเขียวกันค่ะไหนใครเป็นคนชอบดื่มชาเขียวบ้างคะยกมือ ทรายชอบดื่มชาเขียวมากนะคะแต่ว่าต้องเป็น traditional ชาเขียวคือเป็นชาเขียวที่เป็นชาเขียวจริงๆไม่ได้แบบว่าผสมนมอะไรแบบนี้แต่เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะชอบอันนี้ก็ความชอบส่วนตัวเนาะแต่วิดีโอวันนี้ค่ะเราไม่ได้มาคุยกันเรื่องของกินนะคะเราจะมาพูดกันถึง Product ที่เป็นกลุ่ม Beauty กลุ่มความงามนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะทรายมี2 Product ค่ะที่เกี่ยวข้องกับชาเขียวจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะและทั้ง2 Product นี้เนี่ยเป็น Product ของ The Body Shop ค่ะเรามาดูชาเขียวตัวแรกกันดีกว่าค่ะตัวนี้ทรายภูมิใจนำเสนอมากเนื่องจากว่าเป็น Product ที่เพิ่งเข้าวางขายในประเทศไทยนะคะความพิเศษสุดๆของ Product ตัวนี้นะคะนั่นก็คือยังไม่เคยมีแบรนด์ไหนในโลกเลยที่ทำ texture แบบนี้ออกมาได้นะคะ The Body Shop Fuji Green Tea Refreshingly Purifying Cleansing Hair Scrub นะคะชื่อยาวมากแต่ว่า Scrub ผมตัวนี้เนี่ยเป็น Scrub ที่เป็น Veggie 100% เลยนะคะหลายคนเห็นแล้วสงสัยว่าเอ๊ะ Hair Scrub มันก็ Hair Scrub อะแบรนด์อื่นเขาก็ทำกันเยอะแยะมันแปลกพิเศษยังไงหรอจะบอกว่าต้องดูด้านในค่ะเนื่องจากว่า Hair Scrub ตัวนี้นะคะเป็นเกลือค่ะเพื่อนๆลองดูจะเห็นว่าเป็นเกล็ดคริสตัลเหมือนเกลือที่เราเอามาขัดตัวค่ะนอกจากเป็น Hair Scrub แล้วมันเป็นแชมพูในตัวด้วยนะคะเดี๋ยวทรายจะอธิบายให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะว่ามันต้องเห็นภาพถึงจะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองมาดูส่วนผสมก่อนว่าส่วนผสมหลักๆเขามีอะไรบ้างนะคะก็จะมี Fuji Green Tea เนาะแล้วก็เป็นเมนทอลค่ะเมนทอลให้ความเย็นแล้วก็ให้ความหอมแบบหอมสดชื่นด้วยแล้วก็มีส่วนผสมของเกลือคริสตัลนะคะอย่างที่ได้เห็นในเนื้อของ product กันไปแล้วที่สำคัญนะคะก็คือมีส่วนผสมของน้ำผึ้งค่ะซึ่งเป็นน้ำผึ้งจากโครงการค้าชุมชนเอธิโอเปียนะคะที่ The Body Shop เนี่ยเขาไปดีลเอาไว้เพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็ให้รายได้วิธีการใช้นะคะก็คือควักเจ้า Fuji Green Tea Hair Scrub ตัวนี้นะคะขึ้นมาประมาณเหรียญ5บาทหรือเหรียญ10บาทก็แล้วแต่ความใหญ่ของหนังศีรษะและความหนาของผมของแต่ละคนนะคะจากนั้นทำให้มันแบบว่าอยู่ด้วยกันทั้งสองฝ่ามือของเราเสร็จแล้วสอดเข้าไปค่ะที่หนังศีรษะของเราสอดเข้าไปด้านในสอดเข้าไปด้านในสอดเข้าไปด้านในเอาเกลือ Scrub เข้าไปอยู่ตรงในส่วนของช่วงหนังศีรษะนะคะจากนั้นก็นวดค่ะทำการนวดเราจะไม่เกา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 เหมือนเวลาไปร้านทำผมนะคะเราจะใช้นิ้วมือของเราค่ะทำการนวดนวดนวดเนื่องจากเกลือ Scrub เนี่ยเขาก็จะมีเหลี่ยมมุมของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าไปทำความสะอาดหนังศีรษะอะไรของเราอยู่แล้วนะคะระหว่างที่นวดเกลือประมาณสัก1นาทีเนี่ยเสร็จแล้วนะคะทั่วหนังศีรษะแล้วเอาน้ำค่ะอาจจะเปิดฝักบัวเอาน้ำราดเล็กน้อยนะคะให้มันชุ่มฉ่ำขึ้นนิดนึงจากนั้นให้เพื่อนๆทำการนวดอีกทีนึงทีนี้เพื่อนๆจะเห็นเลยค่ะว่ามันจะเปลี่ยนสภาพจากเกลือที่เราเอามา Scrub หนังศีรษะอยู่กลายเป็นฟองเหมือนแชมพูที่เราใช้พอฟองขึ้นปุ๊บทีนี้สระได้เลยตามปกตินะคะเหมือนเวลาที่เราสระผมทั่วไปถ้าผมยาวๆแบบทรายเงี้ยก็สามารถรวบผมไปขึ้นมาแล้วก็แบบถูๆนะคะจะบอกว่า ไอเหรียญ5เหรียญ10ที่ทรายบอกไปว่าใช้ปริมาณเท่านี้พอคือสามารถสระได้ทั้งหัวทรายเลยผมยาวขนาดนี้นะคะผมยาวมากจริงๆถูฟองจนพอใจแล้วนะคะก็ล้างออกตามปกติได้เลยค่ะปกติแล้วเนี่ยเจ้ากลุ่ม Fuji Green Tea ตัวนี้นะคะเขาจะมีแชมพูอยู่แล้วแล้วก็จะมีตัวครีมนวดผมอยู่แล้วด้วยใครจะเอาตัวนี้นะคะมาใช้แทนแชมพูปกติก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นแบบ Scrub ก็ได้จริงๆแนะนำว่าใช้เป็นแบบ Scrub ดีกว่าสักอาทิตย์ละครั้งหรือว่าสัก 3-4 วันครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะน่าจะเหมาะกว่าคล้ายๆกับการที่เราใช้มาร์คใช้ Scrub อะค่ะตอนที่นวดอะค่ะมันจะแบบว่าเย็นหอมชื่นใจสบายหนังศีรษะมากแต่ว่าความสบายเนี้ยจะสบายหนักยิ่งขึ้นไปอีกนะคะหลังจากที่เพื่อนๆล้างเสร็จแล้วแล้วเป่าให้ผมแห้งแล้วอะมันจะสัมผัสได้เลยว่าหนังหัวเรารู้สึกว่ามันสะอาดแบบเคลียร์มันจะเคลียร์กว่าการใช้แชมพูปกติทั่วๆไปเพราะเราได้มีการไป Scrub หนังหัวด้วยถ้าอยากลองจงไปลองเพราะว่าอันนี้หอมมากจริงๆนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบน่าลองค่ะจบไป1ชาเขียวแล้วนะคะอีก1ชาเขียวที่ทรายจะเอามาให้ดูในวันนี้นะคะเป็นตัว Super Food Mask นะคะซึ่งปีที่แล้วเนี่ยออกมาแล้วหลายสูตรนะคะแล้วก็ขายดีมากในไทยคือแบบของสั่งเข้ามาไม่ทันอะต่อคิวกันรอปีนี้นะคะ Super Food Mask เนี่ยเขาก็มี Product ใหม่ออกมาอีกหนึ่งตัวนะคะก็เป็นกลุ่มชาเขียว Japanese Matcha Tea นะคะ Polution Clearing Mask เขาจะเน้นไปในเรื่องของภาวะแวดล้อมรอบๆตัวเราสมัยนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแค่เดินออกจากนอกบ้านไปอยากจะสูดอากาศบริสุทธิ์เปิดประตูพึ่งไม่ใช่สิ่งบริสุทธิ์ค่ะที่เข้ามาปะทะมันกลายเป็นพวกมลพิษมลภาวะต่างๆนะคะตัวนี้เนี่ยส่วนผสมหลักๆเลยก็คือใบชาเขียวญี่ปุ่นนะคะจะมีสารสกัดจากดอกดันดาลิออน ไม่รู้มีใครรู้จักหรือเปล่าที่เป็นดอกกลมๆแล้วก็มีเหมือนแบบมีวงล้อมรอบอะค่ะจะเห็นในหนังในการ์ตูนสมัยเด็กๆนะคะที่เขาชอบเด็ดมาแล้วเป่ากันแต่ว่าที่ญี่ปุ่นนะคะใหญ่มากใครเคยเห็นบ้านเราคืออันเล็กๆแค่นี้ประมาณแบบเหรียญ5แต่ว่าที่ญี่ปุ่นคือใหญ่เหมือนไข่ไก่คือแบบ
ตกใจ
นอกจากนั้นนะคะก็มีส่วนผสมของอะโลเวล่าหรือว่าว่านหางจระเข้ที่เรารู้จักกันด้วยแต่ว่าอะโลเวล่าตัวนี้เนี่ยก็มาจากโครงการการค้าชุมชนของเม็กซิโกเช่นกันค่ะก็ช่วยเหลือเกษตรกรยากจนในประเทศเม็กซิโกนะคะจะให้ดูด้านในค่ะจะบอกว่ามันคล้ายกับโยเกิร์ตมากๆนะคะคล้ายกับโยเกิร์ตหรือไอติมอะค่ะเขาบอกว่ามันจะมีความเป็นเหมือนฟองน้ำธรรมชาติอยู่ในตัวด้วยนะคะจะเป็นชาเขียวคนละกลิ่นกับชาเขียวของ Hair Scrub ตัวนี้นะคะคนละแบบกันแต่เป็นชาเขียวเหมือนกันงงวะ <laughs> มันหอมคนละแบบอะตัวนี้จะหอมแบบให้เรารู้สึกได้ว่ามันคือก้านใบของชาเขียวที่เป็นส่วนผสมอยู่ในนี้นะคะแล้วก็เป็น 100% Vegan ด้วยเราทาเข้าไปบนหน้าค่ะมันจะไม่ได้แห้งติดไปกับหน้าเหมือนเราตักไอศครีมมาจากถังแล้วก็แปะที่หน้าเราจะมีความเย็นสดชื่นขึ้นมาโดยที่ทรายไม่ได้เอาไปแช่อะไรเลยนะคะก็วางอยู่ในอุณหภูมิห้องปกติเขาจะมาคู่กันกับอันนี้ค่ะเขาจะมีแปรงให้ใช้ด้วยนะคะในกลุ่มของ Super Food Mask การใช้แปรงมันก็จะง่ายกับเราตรงที่ว่าพอเราตักขึ้นไปปุ๊บเราก็มาปาดบนหน้าของเราได้เลยทันทีนะคะแล้วก็แปรงนี้เป็นขนสังเคราะห์ค่ะซึ่งมันดูแลทำความสะอาดง่ายหลังจากที่เราควักลงไปนะคะแล้วก็ปาดปาดปาดบนใบหน้าค่ะปาดให้ทั่วไม่ใช้น้อยไปไม่ใช้มากไป นะคะ เอาให้มันรู้สึกว่าได้ครอบคลุมอยู่บนผิวของเราครบหมดแล้วนะคะ จากนั้นปล่อยค่ะ ให้มันอยู่บนหน้าของเราไปแล้วก็ทำนู่นทำนี่ไป 10 นาทีหรือ 15 นาทีเพื่อนๆก็ไปล้างออกนะคะ ก่อนจะล้างออกเนี่ยค่ะเอามือของเราเนี่ยชุบน้ำจากนั้นเอามาแปะบนหน้าค่ะ แล้วก็เริ่มถูนะคะทำให้ตัวมาร์กเนี่ยเปลี่ยนรูปไปนิดนึง เราสามารถค่อยๆ massage massage หมุน scrub หมุนวนเบาๆนะคะ ไม่ต้องออกแรงเลย เนื่องจากว่าเขาจะมี texture ของเขาในตัวอยู่แล้วของมาร์กนะคะ จากนั้นก็ล้างน้ำเปล่าปกตินะคะ เสร็จแล้วจะรู้สึกเลยว่าผิวของเราเนี่ยโคตรสะอาดเลยอะจะให้ความรู้สึกว่าเราแบบผ่อนคลายได้รับการปลดปล่อยจากสภาวะต่างๆ รอบตัวที่ตึงเครียดอะไรแบบนี้ ผิวแบบ ผิวอะมันรู้สึกว่าแบบสะอาดดีจัง สัมผัสหน้าเรารู้สึกแบบอ๋อฮะนุ่ม แล้วก็แบบเอาละฉันพร้อมแล้วที่จะทาครีมแล้วนอน ทาครีมแล้วนอน ทาครีมแล้วนอน <laughs> วันนี้สะอาดสุดแล้วนะ ฉันจะโบกทุกครีมที่ดีที่สุดของฉัน แล้วก็จะหลับอย่างมีความสุขอะไรแบบนี้ และนี่ก็เป็น 2 Product จาก The Body Shop นะคะ ที่ทำออกมาเพื่อปลอบประโลมการใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันของเรานะคะ ที่ต้องต่อสู้กับมลภาวะมลพิษต่างๆ รอบตัวเรานะคะ ก็หวังว่าทั้ง 2 Product นี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วกันเนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยวางขายแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่ The Body Shop ทุกสาขาเลย ตัวนี้นะคะ ก็อดใจรออีกนิดหน่อยค่ะกำลังจะเข้าไทยแล้วเร็วๆนี้นะคะสำหรับคนที่อยากใช้ แล้วก็วันนี้นะคะทรายขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะทรายจะมีอะไรดีๆแบบนี้มานำเสนออีกก็อย่าลืมติดตามค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย